You're listening to K S Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนครับ
เชิญเลยครับสำหรับตัว
ก็อันนี้ผมขออัปเดตดีลเรื่องตัวเมเจอร์ที่เข้ามาถือหุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเถ้าแก่น้อยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีมีการรายงานในตลาดออกมานะครับ รายละเอียดเนี่ยก็คือคือคือดีลเนี้ยทางผู้บริหารก็ออกมายืนยันนะครับว่าเมเจอร์เนี่ยเป็นการซื้อจากในตลาดนะครับไม่ไม่ไม่ใช่เป็นการที่ผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ย Big Lot ขายให้นะครับ ซึ่งจากจากการสอบถามกับบริษัทนะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีแผนงานอะไรด้วยกันชัดเจนนะครับก็น่าจะเป็นการพูดคุยเบื้องต้นระดับผู้บริหารนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองดีลนี้ค่อนข้างเป็นบวกนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเราเราเล็งเห็นถึง potential synergy นะครับจาก การที่ เมเจอร์เนี่ยเขาจะรุกธุรกิจป๊อปคอร์นมากขึ้นนะครับก็ เหมือนช่วงหลังมาเนี่ยพอ work from home แล้วก็ล็อกดาวน์นะครับ โรงหนังปิดนะครับเมเจอร์เนี่ยก็เห็น demand ว่ามันมี demand ของป๊อปคอร์นอยู่นอกโรงหนังด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ delivery หรือว่าการ take home นะครับ พอเขาเห็นตรงนี้แล้วเนี่ย เมเจอร์ก็เลยอยากจะนำป๊อปป๊อปคอร์นไปวางขายตามห้างหรือว่า convenience store ต่างๆแบบที่เถ้าแก่น้อยทำอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ ผมมองว่าเถ้าแก่น้อยเนี่ยจะช่วยให้ป๊อปคอร์นของเมเจอร์เนี่ยสามารถขายไปยัง mass scale ได้นะครับก็หลักๆจากสองปัจจัยนะครับ หนึ่งเนี่ยก็คือเรื่อง mass production ที่เถ้าแก่น้อยสามารถช่วยได้นะครับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็มี capacity ค่อนข้างพร้อมแล้วก็ มีรายการผลิตป๊อปคอร์นอยู่แล้วด้วยนะครับเนื่องจากเถ้าแก่น้อยเนี่ย เคยทำป๊อปคอร์นขายอยู่พักหนึ่งชื่อว่าเถ้าแก่ป๊อปนะครับแต่ว่าไม่ work ก็เลยหยุดไปนะครับตัวรายการผลิต ป๊อปคอร์นอันเนี้ยก็ยังอยู่นะครับ นอกจากเรื่อง production นะครับอีกเรื่องนึงที่เขาสามารถช่วยได้ผมมองว่าเป็น เรื่องการทำ nationwide product distribution นะครับเนื่องจากเถ้าแก่น้อยเนี่ยก็มีช่องทางขายทั้งตัว modern trade แล้วก็ traditional trade นะครับ ด้าน modern trade เนี่ยผมมองว่าเถ้าแก่น้อยก็ สามารถช่วยคุยประสานงานหรือว่าช่วยออกแบบ product ให้ฟิตกับตัว modern trade ได้นะครับส่วนช่องทาง traditional trade เนี่ยเถ้าแก่น้อยเขาก็มีตัว partner distributor อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการที่ Major เนี่ยมาจับมือกับเถ้าแก่น้อยนะครับก็จะทำให้เหมือนมี bargaining power ในการคุยกับ distributor มากขึ้นนะครับ ในแง่ของ upside นะครับผม ประเมิน upside ที่เห็นชัดที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นการรับจ้างผลิตป๊อปคอร์นนะครับก็ ตรงนี้เนี่ยผมประเมิน upside ต่อ target price แล้วก็กำไรอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ครับผม ซึ่งซึ่งถ้ารวม upside แล้วเนี่ย target price ของเราก็จะขึ้นไปอยู่ แปดบาทหกสิบห้า สตางค์นะครับแต่ว่า ตรงนี้เนี่ยเรายัง recommend neutral ที่ target price แปดจุดหนึ่ง บาทอยู่นะครับโดยเรายังไม่ได้ factor in ตัวธุรกิจนี้เข้าไปเนื่องจากว่า แผนงานทั้งหมดเนี่ยยัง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 ไม่ออกมาอย่างชัดเจนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม
โอเคครับ <coughs> บิ๊กครับ แล้วพี่ถามนิดนึง คือตัว valuation อ่ะไม่เป็นไร เพราะอันนั้นพี่ต้องถามพี่พิสุทธิ์ต่อ เพราะว่าตัว Major เป็นคนซื้อ แล้วอย่างนี้ <coughs> บิ๊กแนะนำกับนักลงทุนยังไงครับ
อ่าครับผม
คือถ้าสมมติเราดูในแง่ของ หุ้น มันก็จะทำให้สภาพคล่องมันก็หายไปด้วยถูกไหม เพราะว่า Major เขาก็ดูดหุ้นเข้ามาเพิ่มนะครับ แต่ว่าพี่ถามนิดนึงคือเราคุยกับทางเถ้าแก่น้อยเนี่ยเขาเขามีไอ้ตัวเลขที่เราได้มาเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เราที่เราที่ที่เมื่อกี้เราโชว์ไปนะครับ ที่เป็นแบบ good case best case เนี่ยเคสที่เถ้าแก่น้อยเขาประมาณการกันไว้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของเราครับ เราได้มีการสอบถามกับเขาบ้างไหมครับ
เอ่อตรงนี้มีมีคุยครับแต่ว่าเรื่องตัวเลขต่างๆจากทางบริษัทเนี่ยเขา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 ยังไม่ได้มีแผนงานออกมาที่ชัดเจนเลยนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเป็นการอ่า estimate คร่าวๆจากจากจากทางเราอ่าเป็นหลักเลยครับ
เรา
ครับผม
โอเคอ่ะได้ครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางบิ๊กมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาถามกันในฝั่งผู้ซื้อบ้างนะครับ สวัสดีครับพี่พิสุทธิ์
อ่ะสวัสดีครับ
ครับเชิญเลยครับสำหรับตัวเมเจอร์
ครับผม อ่าครับก็พอดีเมื่อกี้เข้ามาไม่ทันไม่รู้ว่า น้องบิ๊กพูดอะไรไปบ้างนะก็โอเคเผื่อจะได้ไม่ซ้ำกันเยอะเร็วๆแล้วกันนะครับเผื่อบอมจะได้ถามนะครับก็จริงๆไอ้ที่เขาข้อมูลที่มันออกมาเป็น
ครับ
Public เนี่ยมันนิดเดียวเองนะก็คือเขาแจ้งตลาดว่าเขาซื้อถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับแล้วก็ไม่ได้ซื้อผ่าน Big Lot นะครับเป็นการซื้อในกระดาษ นะครับเอ่อมันก็มีจริงๆมันก็มีประเด็นปลีกย่อยที่ให้คิดได้นะครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกันแต่เดี๋ยวไว้ว่าไม่รู้ว่าบอมจะถามหรือเปล่าแต่ที่เราคำนวณเนี่ยก็คือในฝั่งของเมเจอร์เนี่ยใช้เงินประมาณห้าร้อยล้าน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านนะครับเราใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลังของเถ้าแก่น้อยเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา นะครับถามว่าทำไมใช้ราคาเฉลี่ยในช่วงนั้น คือคือเราก็ถามเขาแหละเขาไม่ได้บอก ตัวเลขจริงๆเราก็เลยใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลังเพราะว่า เขาได้เงินจากการขายตัวสยามฟิวเจอร์เนี่ยวันที่สามสิบกันยายนดังนั้นเราเชื่อว่าเขาน่าจะเริ่มเอาเงินตรงนี้มาใช้ให้ออกดอกออกผลนะครับตอนนั้นเขาได้เงินจากสยามฟิวเจอร์เนี่ยการขายหุ้นสยามฟิวเจอร์เนี่ยประมาณสักเกือบ แปดพัน ล้านนะครับถ้าจำไม่ผิด เอ่อไอถามว่าซื้อมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเถ้าแก่น้อยที่ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านเนี่ย ถูกหรือแพงนะครับก็ต้องบอกว่า มันก็พูดยากนะผมคิดว่าไม่ถูกแล้วกัน จะพูดว่าแพงก็ก็จะยังไงอยู่นะครับเอ่อเพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันเท่ากับว่า ซื้อมาที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสี่หก เท่า พี อี ปีนี้ นะครับเอ่อ คือประเด็นก็คือมันก็อาจจะมีหลายตัวที่ซื้อได้ถูกกว่านี้แต่ว่าคุณวิชาตัดสินใจซื้อเถ้าแก่น้อย นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าดู พี อี ของเมเจอร์ปีนี้เนี่ยก็อยู่ที่สามสิบเอ็ดเท่าเหมือนกัน นะครับอันนี้ใช้ราคาเป้าหมายของเรานะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้มี upside ในเชิงของ valuation นะครับงั้น upside มันจะมาจากไหนนะครับ upside มันจะมาจากเรื่องของ synergy value ที่มันจะเกิด ถามว่า synergy value เราเราชวนคิดจากไหนนะครับก็คือจริงๆอ่ะคิดง่ายๆก็คือคุณวิชามีเงิน อยู่ในกระเป๋านะครับอ่าและในเคสนี้คือห้าร้อย ทางเลือกของคุณวิชามีอะไรบ้าง นะครับหนึ่งเอาห้าร้อยมาจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้น นะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือเอ่อเขาสามารถเอาห้าร้อยเนี่ยไปสร้างโรงงาน ผลิตสาระผลิตป๊อปคอร์นก็ได้นะมันไม่ได้ใช้ผมเชื่อว่าการผลิตป๊อปคอร์นเนี่ยมันไม่ได้ใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้า นะครับสามารถใช้เงินสร้างโรงงานเองก็ได้แล้วก็เอามาผลิตก็เอามาแล้วก็ทำ distribution นะครับอันที่สามก็คือ ไปทำ partner นะซึ่งคุณวิชาเลือกการทำ partner นะถามว่า partner มันดีกว่าทำเองยังไงนะครับแน่นอนก็คือเรื่องของการประหยัดในเชิงของเวลา อาจจะจ่ายแพงกว่าหน่อย แต่ไม่ต้องเริ่มต้นทำเองไม่ต้องลองผิดลองถูกเอง นะผมเชื่อว่าคุณวิชาก็อาจจะเก่งในแง่ของการทำโรงงานแต่ไม่น่าจะเก่งในแง่ของการ run โรงงานในการผลิต ป๊อปคอร์นนะครับหรือว่าจะต้องไปดีลกับพวก modern trade นะครับหรือหรือ traditional trade เพื่อจะเอาป๊อปคอร์นไปวาง ให้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ผมว่าตรงนี้ก็คือการซื้อเวลา มุมที่หนึ่งมุมที่สองเนี่ยก็คือเป็นการซื้อ exit strategy นะ in case ว่าทำแล้วไม่ work นะถ้าสร้างโรงงานเองทำเองเนี่ยเวลาขายเนี่ยโอ้โหมันจะโดน discount มหาศาล นะครับแต่ถ้าซื้อหุ้นในตลาดเนี่ยเวลาจะออกเนี่ยมันก็มีสภาพคล่องให้ออกได้ นะครับนอกจากนั้นถ้ามองต่อไปเนี่ยลองคิดดูว่าถ้าเขาโยก ตัวการผลิตป๊อปคอร์น อาจจะไม่ทั้งหมดแต่เป็นส่วนใหญ่ มาอยู่ที่เถ้าแก่น้อย ครับ มันก็น่าจะได้เรื่องของ volume discount เรื่องของ partnership discount ทำให้ต้นทุนต่อหน่วยที่จะขายป๊อปคอร์นในโรงหนังเนี่ย ที่ราคาเท่าเดิมมีต้นทุนที่ถูกลงขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนั่นคือภาพที่เรามองว่าในเชิงในเชิงบรรยายนะ แต่สำหรับเราเนี่ยเราไม่ใช่แค่บรรยายอย่างเดียวแล้วบอกว่าดีดีดีเราต้องลงไปถึงตัวเลขให้ได้ นะครับซึ่งแน่นอนมันก็คือเรื่องของจินตนาการ นะครับสิ่งที่เราคำนวณก็คือเดิมเนี่ยเราใส่ไว้อยู่แล้วล่ะป๊อปคอร์นเนี่ยมันมาแน่ นะถ้าดูในตัวเลขที่ที่บอมโชว์เนี่ยก็คือเราใส่ปีสองสองเนี่ยยอดขายป๊อปคอร์นอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย นะ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยถามว่าก็เยอะนะแต่ว่าช่วงก่อนโควิดเนี่ยขายได้ สองพันหนึ่งร้อย เราคิดว่าปีนี้กลับมาแหละแต่ยังกลับมาไม่เต็มที่ นะครับแต่ ถ้า การขายป๊อปคอร์นนอกโรงหนังมัน work เพราะว่ารวมทั้งเรื่องของ Delivery ด้วยแล้วก็เรื่องขายเข้าตัวช่วงช่องทางต่างๆเนี่ย มันจะน่าจะมี upside ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของการขายป๊อปคอร์น นะครับถ้าคิดเป็น upside ในเชิงของรายได้ของเมเจอร์เนี่ยก็อยู่แค่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คิดเป็นรายได้ upside ในเชิงของกำไรเนี่ย ถ้าในเฉพาะธุรกิจขายป๊อปคอร์นเนี่ยก็ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมที่ รายได้มันกำไร รายได้มันโตเยอะจังแต่ทำไมมันโตน้อยเหตุผลก็คือ เขาขายป๊อปคอร์นในโรงหนังเนี่ย ตัว gross profit margin อยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเป็น delivery ปุ๊บเนี่ยต้องแบ่ง margin เนี่ยให้กับ ให้กับ messenger ให้กับคนส่ง นะเหลือ margin อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้า modern trade นะครับก็ต้องหรือว่าเข้า convenience store เนี่ยก็ต้องแบ่ง margin ให้กับเจ้าของร้านนั้น margin ที่ที่จะขยายตัวต่อจากนี้ไปเนี่ยมันจะถูกลงมันจะ drop ลงเราทำเราเนี่ย margin ที่ขาย modern trade น่าอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือรายได้จะโตดีแต่กำไรจะโตน้อยกว่า margin จะลดลง นะครับแต่ว่าแน่นอนสำหรับคนทำธุรกิจเนี่ยถ้าได้เงินมาเพิ่ม บนความเสี่ยงไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผมคิดว่าคุณวิชาก็น่าจะตัดสินใจที่จะทำในเชิงของ valuation นะครับเราก็เอามาทำ ว่าไอ้กำไรที่จะเพิ่มในปีสองสามเนี่ย คูณกับ พี อี ประมาณ สิบเจ็ด เท่าของเมเจอร์ในปีสองสามเนี่ย จะได้ตัวแล้วก็ลบออกจากเงินที่เขาต้องลงทุนไปเนี่ยเพราะมันจะทำให้ตัว เงินสดของเขาลดลงเนี่ย จะทำให้มันจะเพิ่ม value ให้กับเมเจอร์ประมาณสักเกือบเจ็ดสิบตังค์ นะหรือที่เป็นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ upside จากราคาเป้าหมายของเรา นะครับนั้นโดยภาพรวมนะครับ ดีลนี้ ไม่ได้ว้าวเพราะว่าซื้อแพง นะครับแต่ถ้ามองในเชิงของ synergy value ที่มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้แย่ผมว่ากลางๆยาวๆเนี่ยถ้า มองในแง่ของ upside แล้วกันมันก็เหมือนสาหร่าย สิบปียี่สิบปีที่แล้วเราไม่เคยกินสาหร่ายนะแล้วก็เถ้าแก่น้อยสามารถทำให้สาหร่ายมันเป็นหนึ่งใน snack category ที่เรากินกันคนคนส่วนใหญ่กินกันนะถ้าเขาทำสำเร็จกับป๊อปคอร์นซึ่งจริงๆ เถ้าแก่น้อยเคยทำนะแต่มัน fail นะครับแต่ถ้าเถ้าแก่น้อยจับมือกับเมเจอร์ ซึ่งมีความชำนาญมีสูตรลับในการทำป๊อปคอร์นซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกผมว่ากินบ้างไม่กินบ้างส่วนใหญ่ภรรยาไม่ค่อยให้กินนะเพราะอ้วนนะครับก็ มีโอกาสที่จะ work นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะ work ได้มากน้อยขนาดไหนดังนั้นเราก็ใส่แบบ ยังไม่ได้ใส่เข้าไปในประมาณการของเราแค่ทำไว้เป็น scenario analysis ให้พวกเราดูว่าเป็นว่าว่าเป็นยังไง นะครับ
ครับ
นั้นโดยภาพรวมผมว่า Major Move นี้เนี่ยก็ ดีนะดีแต่ไม่รู้ว่าดีมากหรือดีน้อยนะครับแต่ว่าดีแน่ๆ นะครับเราก็ยังคิดว่า หุ้นตัวนี้ถูก เหมือนกับค่อนข้าง laggard นะครับเมื่อเทียบกับพวก reopening play ด้วยกันนะครับแน่นอนไตรมาสหนึ่งอาจจะยังไม่ดีนะครับเพราะว่าหนังมันหนังฮอลลีวูดมันน้อยแบทแมนที่เพิ่งเข้ามาเมื่อต้นเดือนต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเสียงตอบรับเนี่ย ไม่ได้เปรี้ยงป้างนะครับทำได้ประมาณสักสามสิบ สามสิบกว่าล้านเองนะครับใน sequel ที่แล้ววนช่วงปกติเนี่ยทำได้ร้อยกว่าล้านนะครับดังนั้นเนี่ยไตรมาสหนึ่งไม่ดีแต่ไตรมาสสองเนี่ย เราเราเหมือนกับเราแทงว่าเขาจะดี นะครับเพราะด้วยหน้าหนังที่มันจะเข้ามาเยอะแล้วผมคิดว่าความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของโอมิครอนเนี่ย ก็น่าจะ ผ่านจุดพีคไปแล้วนะครับหวังว่านะหวังว่าเพราะว่าตอนนี้ติดเยอะจริงๆนะครับแต่ยอดตายอาจจะ เริ่มเริ่มขึ้นแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับก็หวังว่าจะไม่ได้กระทบกับเรื่องของ ความมั่นใจของผู้บริโภคนะครับงั้นทางกสิกรไทยเลยแนะนำให้ซื้อหุ้นเมเจอร์นะครับราคาหมายปีสิ้นปีสองสองอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปดเก้า ประมาณนี้ครับ
ครับพี่พิสุทธิ์ผมถามนิดนึงครับคือแล้วสเกลที่เมเจอร์ซื้อเถ้าแก่น้อยไปเนี่ยเขาบอกไหมครับว่าเขาเอาตรงนี้หรือว่าในแผนการในอนาคตมีโอกาสที่จะเพิ่มสัดส่วนเพิ่มไปอีกอะพี่
ขั้นต่ำตอนนี้คือเท่านี้นะครับ มีโอกาสเพิ่มไหมผมคิดว่ามีนะครับเพราะถ้าดู
อืม
ในประวัติศาสตร์เนี่ย คุณวิชาก็ลงทุนนอกตัวธุรกิจโรงหนังหลายอันนะครับอย่างเช่นสยามฟิวเจอร์เป็นต้น นะสยามฟิวเจอร์สยามฟิวเจอร์เนี่ยเขาถือขึ้นไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างในการลงทุนในพวก ในโรงหนังในอินเดียเนี่ย พี วี อาร์ เนี่ยก็เคยถือไปถึงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ที่เราคุยกับผู้บริหารเนี่ยก็คือเขาบอกว่าอย่างน้อยตอนนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยแล้วแต่จะซื้อเพิ่มหรือเปล่าซื้อตรงไหนเนี่ยอันนี้อาจจะต้องดูเรื่องของ ผลจากการร่วมมือกันนะครับว่ามันเป็นยังไงถ้ามันดีอาจจะไปต่อแต่ถ้ามันดูแล้วอาจจะเคมีไม่ตรงกันอาจจะพอแค่นี้นะครับดังนั้นยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าจะซื้อต่อหรือเปล่าครับผม
โอเคได้ครับประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์มากครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดีครับ